ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมวันนี้ผมแบบแนวนี้นะผมจะมาสรุปนะครับอัปเดตใหม่ที่เข้าในตัวของเกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะแปะนะเพื่อการเสียเวลานะเราจะไปเริ่มกันเลยละกันนะก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมต้องพูดก่อนว่าในอัปเดตนี้เนี่ยนะครับมีทั้งหมดหลักๆ 3 หัวข้อนั่นเองนะครับหัวข้อที่1นะครับก็คือตัวล็อบบี้แบบใหม่นะครับแล้วก็หัวข้อที่2นะครับคือตัวของ Hiori Rework นะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับคือการปรับ balance นะครับซึ่งการปรับ balance ในของ Blue Lock ในรอบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นการปรับ balance ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับซึ่งมีการปรับ balance ทั้งหมด 16 ตัวนะครับที่ไม่นับ Hiori นะ อันนี้คือไม่นับ Hiori Rework นะครับ มีการปรับ balance ทั้งหมด 16 สไตล์นะครับ แล้วก็มีตัวปรับ balance อีก1 flow นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะผมจะทำเป็นแบบว่าเป็นคำพูดไว้ก่อนละกันนะว่าตัวอะไรปรับอะไรยังไงนะ แต่เดี๋ยวในตอนพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแบบเต็มๆเลยนะ เป็นรีวิวทุกตัวละครที่โดน nerf เลยนะแบบโดนปรับโดนนู่นนี่นั่นโดนแบบตัวนี้โดน nerf ระยะตัวนี้โดนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีคลิป showcase แบบทุกตัวละครเลยนะแบบละเอียดในตอนพรุ่งนี้นะครับก็วันนี้เอาเป็นคร่าวๆไว้ก่อนละกันนะ เพราะว่าถ้าทำในคลิปนี้เนี่ยมันนะครับมันจะยาวแล้วมันจะดึกนะครับคลิปมันจะมานานมากนะครับมาก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูตัวของล็อบบี้ตัวใหม่กันก่อนละกันนะครับนี่นะครับ อันนี้คือล็อบบี้แบบใหม่นะครับนี่นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น leaderboard เนี่ยนะครับจะมากองกันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น emote นะครับ แล้วก็นี่นะครับส่วนอันนี้จะเป็นตัว shop นะครับแบบใหม่นะครับ ก็คือแบบจะเป็นห้องแยกเลยนะครับ ซึ่งในตัว shop เนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งไอในเซิร์ฟ test เนี่ยนะครับมันจะเป็น NPC ตัวเดียวนะครับให้เราคุยแล้วสามารถซื้อของพวก cosmetic อะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับในเซิร์ฟ test มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าณเซิร์ฟปัจจุบันเนี่ยนะครับเซิร์ฟหลักเนี่ยนะครับยังไม่ได้เป็นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะปรับหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับก็มีตัวของ cosmetic ใหม่นะผมจำรูปไม่ได้ว่ารูปเดิมหรือเปล่าไม่ได้เล่นนานนะห่างหายกันไปนานมากนะผมไม่ได้ทำคลิปเลย7วันนะเศร้าๆไม่มีไฟทำคลิปนะครับโอเคนะครับก็จะมีตัวของเป็ดตัว cosmetic ตัวนี้นะครับนี่หน้าไม่โคตรกวนเลย <laughs> นะครับเฮ้ยเขาใส่รายละเอียด detail ดีมากเลยนะเพราะว่าแบบเห็นว่ามันดูความเป็นแบบเหมือนแบบเป็นเป่าลมอะไรเงี้ยนะครับและอันนี้เป็นธาตุอีกอันนี้เป็น emote นะ water breathing นะครับก็เป็นการใช้พลังธาตุน้ำนั่นเองนะครับนี่นะครับโอเคนะครับแล้วก็ตัวของ Go Effect แบบใหม่นะเป็นเอาดูไม่ได้เอาแล้วค้างไปแล้วด้วยทุกคน
ดูได้
ไม่คือฉันดูแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวผมตัดมาแล้วกันโอเคนะมานะครับอันนี้คือ Go Effect แบบใหม่นั่นเองนะครับอันใหม่พูดผิดนะครับนี่ก็ ก็ ไม่มีอะไร <laughs> นะครับก็เป็นเอฟเฟกต์ clean ๆนะนะครับโอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของล็อบบี้ใหม่นะครับแล้วก็ของ limited ใหม่คร่าวๆนะไปนะครับเดี๋ยวจะไปรีวิวตัวของ Hiori หลังจาก rework กันเลยละกันนะครับซึ่งตัว Hiori นะครับก็คือจะอยู่ในตัวของ Epic เหมือนเดิมนั่นเองนะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็น Legend แต่อย่างใดนะครับไป นะครับ let's go มานะครับเราจะมาเริ่มกันจากสกิล C กันก่อนเลยละกันนะครับเปิดกด ฮะนะครับก็มานะครับสกิลตัว C นะเป็นสกิลพาร์ทลูกนั่นเองนะครับนี่ คือผมรู้สึกนะทุกคนว่าลูกพาร์ทมันแปลกๆนะเดี๋ยวเฟรมมายืนลงๆที่ไม่ใช่อยู่ตรงบอทนั่น นะครับก็ทุกคนดู ลูกพาร์ทใหม่นะครับก็คือจะมีเอฟเฟกต์ แบบนี้นะครับเนี่ยเพื่อนเพื่อนที่โดนลูกพาร์ทเราก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะซึ่งนะลูกพาร์ทตัวนี้เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามัน เนี่ย <laughs> ไม่นับมงดิเอาลองหน่อยทุกคนถ้าเราส่งใกล้เกินนะครับมันก็จะข้ามหัวไปแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าไกลเกิน นะครับส่งมาหน่อยถ้าสมมติว่าไกลเกิน ก็ไม่ถึง <laughs> นะครับก็ ผมจำไม่ได้แฮะว่า Hiori แต่ก่อนเป็นไงนะถึงตัวเลยปะ จำได้ว่า Hiori แต่ก่อน
คิดว่า
นะครับก็ไม่ชัวร์นะว่าแต่ก่อนเป็นไงนะแต่ว่าปัจจุบันนะคือถ้า C เราใช้ใกล้เกินนะก็จะข้ามหัวแบบนี้ไปเลย นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใช้ใกล้เกินนะครับก็ไม่ถึง นะครับแมวเอ้ยอันนี้ถึง นะครับเนี่ยถ้าสมมติเราใช้ใกล้เกินนะครับก็จะหยุดแล้วนะครับซึ่งระยะเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะเฟรม เดินออกจากตรงกลางมาเลย โอเค เดี๋ยวออกไปเรื่อยๆเลย นะครับซึ่งระยะเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ นี้นั่นเองครับเนี่ย3เส้นนะครับ3เส้นโอเค นะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิวสกิลตัว V กันต่อเลยแล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยนะครับมันสกิลตัว C เนี่ยนะครับมันมีอีกอันนึงนะครับแต่ว่าเขาบอกว่า next in game patch นะก็คือเออถูกแล้วนะครับ next in game patch ก็คือเหมือนกับว่ามันจะมาใน patch หน้านะครับซึ่งลักษณะสกิลเนี่ยมันเหมือนบอกว่าการกด C 2ครั้งนะมันจะเป็นการ fake นะซึ่งผมคิดว่ามันก็คือแอนนี้แหละเนี่ย <laughs> นะครับที่มัน bug อยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะแต่อันนี้ยังไม่เข้านะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับคือถ้ามันเข้าในเซิร์ฟหลักแล้วเนี่ยนะมันจะเป็นการกด C 2ครั้งนะซึ่งอันนี้มันคือ bug อยู่นะทุกคนเนี่ย <laughs> นะครับก็ตามนั้นนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับคือสกิลตัว V นะครับสกิลตัว V เนี่ยนะครับจะเป็นการกางอาณาเขตนั่นเองนะครับนี่ นะครับแล้วก็หลังจากกางอาณาเขตเสร็จนะครับจะมีการพุ่งนิดหน่อยด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ให้ดูอีกครั้งนึงนะครับก็เดี๋ยวเอาเรายืนตรงตัวของตรงเส้นละกันนะครับนี่กางอาณาเขตนะครับแล้วเราจะพุ่งไปนะครับหนึ่งเส้นละกันนะครับ ก็คือหลังจากเรากางอาณาเขตแล้วเนี่ยนะครับอาณาเขตของเรานะครับจะ slow ฝั่งตรงข้าม หนักมากๆทุกคนดู นะครับคือทุกคนเห็นใช่ไหมความเร็วเมื่อกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใช้ดูอีกรอบนึงนะครับเนี่ยอ่ะทุกคนดู โคตรหนืดนะครับแต่ว่าสไลด์ยังเร็วเหมือนเดิมนะแต่ว่าเรื่องของ speed เนี่ยนะครับโดน slow ไปค่อนข้างหนักนะครับหนักมากนะครับเป็น slow ที่ รุนแรงนะครับนี่ เนี่ยดูดิทุกคนดูหนืด หนืดมากนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรากดไอกลางอาณาเขตไปแล้วด้วยเนี่ยนะครับมันจะกด skill อีกครั้งหนึ่งได้นะเป็นตัวของ Ice Shot นั่นเองนะป้อง นี่ลูกยิงน้ำแข็งนะเฮ้ยเท่นะนะครับโคตรโอ้โหแป๊บนึงนะผมเพิ่งเห็นเอฟเฟกต์ข้างบน โอ้โหทุกคน อันนี้ตัวระดับ epic หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห เอฟเฟกต์นะครับซึ่งลูกยิงนะครับก็ไม่ได้แรงมากนะทุกคนนะครับ ก็กลางๆนะครับค่อนไปแรงนิดนึงนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าลูกมันไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นมันแบบเงี้ยวมันดูย้อยๆอ่ะนะครับ ก็ระดับ epic นะทุกคนก็อย่าไปติดเลยมากนะมันเป็นตัว pass ด้วยแหละนะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้สำหรับตัวของ skill V นะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือพุ่งไปแล้วก็กดซ้ำในการยิงได้นะครับนี่ลูกยิงก็เท่ดีนะครับโอเค ต่อไปนะครับเราจะไปรีวิวตัวของ Awakening กันต่อเลยแล้วกันนะครับ มานะเราจะมากด ulti กันเลยแล้วกันนะครับนี่แอนิเมชันใหม่เออเออ
むき出しにするだけがエゴじゃないで。俺はストライカーだ。
ผมคือมันเอาเสียง Chemical ระหว่าง NEL Isagi กับตัว Hiori มาใช้เนี่ยนะมันเอามารีไซเคิลเป็นเสียง Awakening เนี่ย แล้วเสียงมันโคตรดังเลย <laughs> นะครับแล้วแถมมันไม่เข้ากับตัวละครเลยนะครับเพราะว่ามันมีเสียงอิซางินะครับก็คือง่ายๆคือเขาเอาเสียงเนี่ยไอ Chemical NEL Isagi กับไอ Hiori มาประยุกต์ใช้ใหม่นะครับรีไซเคิลนะครับก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เจอผมในเซิร์ฟธรรมดาปัจจุบันเวลาผม ulti ผมเปลี่ยนเป็นหัวดำนะครับเผื่อบางคนคิดว่าผมเป็นตัวปลอมนะครับโอเคนะครับแล้วก็ skill นะเหมือนเดิมเลยนะครับมี skill ตัว B นะครับที่ก็เหมือนเดิมนี่แมวนะเป็น curve pass นะซึ่งลูก pass อันนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะการันตีเหมือนเดิมนะครับเหมือนแต่ก่อนเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเฟรมวิ่งวนให้หน่อยโป๊ะนะครับเป็นลูก pass ที่การันตีเหมือนเดิมนะครับแมบนี่ฟิวนะครับโอ้โหนี่โชว์นะครับโอเคก็เป็นลูก pass ที่การันตีเหมือนเดิมนั่นเองครับโอเคก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Hiori ปรับใหม่นะครับก็โดยรวมก็ดูดีขึ้นไหมนะมันก็ตอบยากแฮะนะแต่ผมชอบ skill ตัว V นะแบบปรับใหม่นะโอเคนะก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Hiori ปรับใหม่นะครับก็ใครคิดเห็นอะไรยังไงกันก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ละกันนะต่อจากนี้นะครับคือการปรับ <laughs> เดี๋ยวข้างหลังนี่กายกรรมอะไรเนี่ย <laughs> นะก็คือต่อจากนี้นะครับจะเป็นการปรับ balance ตัวละครทั้งหมดนะครับซึ่งในคลิปนี้ที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นการพูดล้วนๆก่อนนะครับซึ่งคลิปแยกเนี่ยนะครับน่าจะมาในทีหลังนะครับซึ่งน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าการที่ผมจะต้องสุ่มหาทุกตัวละครที่โดนปรับทั้งหมด 16 ตัวนี้ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวทำให้นะครับเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะครับโอเคนับมาเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนเลยแล้วกันนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับโอเคนะเราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับ balance กันเลยแล้วกันนะมาถึงตัวแรกนะครับตัวที่ทุกคนไม่ต้องสืบนะว่าเป็นตัวอะไรนะทุกคนที่ทุกคนต้องการโดน nerf มากที่สุดนะครับก็โดน nerf เป็นที่เรียบร้อยนะครับในตัวของ NEL Rin นั่นเองนะครับคือในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะไม่ได้ลง detail มากนะแบบรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันจะนานนะครับโอเค เดี๋ยวไปลง detail ให้ในคลิปหน้านะครับโอเค นะครับตัวของ NEL Rin ครับโดน nerf ผมพูดตรงๆว่าโดน nerf ค่อนข้างหนักเลยนะครับตัวของไอ้ skill Steel Ball นั่นแหละนะครับไอ้วงอาณาเขตของมันนะครับโดน nerf ระยะ ซึ่ง nerf ระยะตัวนี้เนี่ยนะครับ nerf หนักมากๆนะครับคือวงแคบมากนะครับแล้วก็ไอ้ skill Steel Ball เนี่ยนะครับคือเวลาที่ปกติเนี่ยนะครับตัวของ NEL Rin เนี่ยถ้ากดแล้วมีเราวิ่งเข้าของศัตรูใช่ปะเราจะพุ่งไปตัดลูกเลยนะครับแต่ณ patch ปัจจุบันนะครับมันจะยังไม่พุ่งไปตัดลูกมันจะ delay แป๊บหนึ่งนะครับแล้วมันค่อยพุ่งไปตัดลูก ซึ่งมันทำให้อย่างนี้เนี่ยนะครับตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถส่งลูกหนี NEL Rin ได้ นะครับ ต่อไปนะครับตัว skill NEL Rin ตัวที่โดน nerf ต่อไปนะครับคือ skill ตัว V นะครับก็คือไอ้ skill ที่มันพุ่งเป็นแบบสายฟ้าอะไรแบบนั้นนั่นแหละนะครับตัว skill ตัวนี้เนี่ยนะครับโดน nerf ระยะนะครับแบบว่าก็นิดหน่อย nerf ระยะไม่เยอะมากนะครับต่อไปนะครับคือ skill ตัวนี้นะครับเป็น skill C นะครับหลังจากพุ่งผ่านไปแล้วนะครับก็คือไอ้ Curve Shot นั่นแหละนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับโดน nerf แรงยิงค่อนข้างหนักนะครับแบบว่าไอ้ที่ skill ที่ผมสอนยิงทั้งสนามนั่นแหละนะครับโดน nerf แรงยิงนะครับโอเค นะครับต่อไปคือไอ้ skill ulti ของลินนะครับไอ้ skill A New Toy นะครับก็คือของเล่นไอ้ที่ไปตัดลูกนั่นแหละนะครับณ patch ปัจจุบันนะครับคือโดนเพิ่ม cooldown เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งถ้าเป็น patch เก่าเนี่ยนะครับมันสามารถใช้ได้2ครั้งเลยนะไอ้ skill ของเล่นเนี่ยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับเหมือนจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคือตัวของ skill V แล้วก็ skill B นะครับเป็นการ โดนปรับนะครับให้แรงยิงนะครับเท่ากับตัวละครอื่นๆนะครับก็คือไม่ได้ยิงแรงเวอร์อะไรแบบทั้งสนามได้แล้วแบบที่ผมเคยสอนไปนะครับก็คือยิงแรงเท่าตัวละครตัวอื่นแล้วนั่นเองนะครับในตัวของ ulti นะ ครับต่อไปนะเป็นทางด้านของคุนิงามินะครับซึ่งคุนิงามิเรา แบบว่าเก่งเหมือนเดิมนะแต่ว่าเรียบร้อยนะครับโดน nerf ตัวของ body block นะครับตัวของ body block นะครับโดน nerf ตัวของระยะนะครับ nerf ระยะของ body block นะครับแล้วก็ตัวของ enemy ragdoll นะครับโดน reduce นะครับก็คือเขาเรียกอะไรนะแบบว่าลดระยะเวลานะครับการ ragdoll ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ knockback โดน nerf นิดหน่อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับอยู่เฉยๆนะครับของคุณนี้มีเราโดนเรียบร้อยนะครับ skill ที่โกงที่สุดนะครับไม่โดน nerf ก็ไม่มีปัญหานะครับโดนเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับตัวของมิคาเอลไกเซอร์นั่นเองนะครับไกเซอร์เนี่ยนะครับไกเซอร์ Impact เนี่ยนะครับจะ มีความเร็วเพิ่มขึ้นนะอันนี้ดีนะครับคือไกเซอร์ Impact ยิงเร็วขึ้นนะครับแต่ว่า ยิ่งยิงไกลเนี่ยนะครับเขาเรียกอะไรความเร็วมันจะลดลงนะครับถ้ายิ่งอยู่ไกลนะ อันนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะหนักขนาดไหนนะเดี๋ยวผมต้องไปลองพรุ่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับคือไกเซอร์ Volley นะครับไกเซอร์ Volley เนี่ยนะครับจะโดน nerf ไอตัวของระยะนะครับให้ขโมยได้สั้นลงนะครับก็คือระยะที่เราจะขโมยบอลเพื่อนเนี่ยนะมันได้สั้นลงนะซึ่งอันนี้ดีดีมากๆนะเพราะว่า skill นี้มันปกติ hitbox มันน่าเกลียดนะครับ ต่อไปนะครับ skill ไกเซอร์นี้นะครับไอ skill ตัว V นะครับหลังจากเลี้ยงผ่านไปแล้วเราไม่ได้ครองบอลนะเป็นการขโมยบอลเพื่อนนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่มระยะในการขโมยนะครับแล้วต่อไปนะครับคือ skill Geyser ที่เป็น skill ที่โดนชนใน phase ulti นั่นแหละนะครับ skill ตัวนี้เนี่ยนะครับคือนะ patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องมีศัตรูอยู่ข้างๆแล้วนะครับถึงจะใช้งานได้ คือถ้าเป็น patch เก่าเนี่ยนะครับมันจะดึงศัตรูมาเลยนะ แต่ณ patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องมีศัตรูอยู่ข้างๆนะครับถึงจะใช้ skill นี้ได้นะ นะครับโอ้ยนะครับต่อไปนะตัวของ Karasu นะครับ Karasu เนี่ยนะครับ skill dribble เนี่ยนะครับโดนเขาเรียกอะไรนะไอ ลด cooldown ลงมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไอ skill นี้เนี่ยนะผมน่าจะเป็น skill ตัว V นะครับ ซึ่ง skill ตัว V นะครับ โดน เพิ่ม cooldown นะครับตัวของ skill ไอ skill น่าเป็น skill ตัววิ่งนะครับของ Karasu นะครับโดนเพิ่ม cooldown นะครับแล้วก็ nerf hitbox นะครับแล้วก็ การขโมยลูกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าที่แปลมามันคือมุมมองการขโมยนะครับ อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าอะไรยังไงนะนะครับแต่เอาเป็นว่า nerf hitbox แน่ๆนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับตัวของจีรีนะครับ Speed Star นะครับโดน nerf ความเร็วนิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับตัวละครอย่างยูกิมิยะนะครับของเรานะครับโดนปรับในเรื่องของลด mana นะ นับ skill ตัวของยูกิมิยะนะครับ ลดมาไออันนี้น่าจะเป็น skill ตัว C ของยูกิมิยะนะครับ ก็คือ ลดไอการกิน mana นะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากนะครับสำหรับยูกินะครับโดน nerf รอบนั้นที่กิน mana เยอะไปนี่คือหนักมากนะ นะครับ อันนี้ก็คือกิน mana น้อยลงนะครับ แล้วก็ไอ end lag นะครับโดนลบออกไปเลยนะ นะครับแล้วก็ต่อไปนะ skill น่าจะเป็น skill ตัว V นะครับก็คือลดการกิน mana นะครับ อันนี้อาจจะเป็นการกลับมาของยูกิมิยะหรือเปล่านะโอ้โห main ยูกิมิยะยิ้มกันเต็มเลยนะ <laughs> นะอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับยูกิมิยะนะครับที่โดนปรับตัวนี้นะ เป็นการ buff นะครับ ต่อไปนะครับตัวของ Gagamaru นะครับ diving header นะครับก็คือ buff ตัวของระยะมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ลด cooldown นิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวของ Scorpion นะครับ ก็คือ buff ระยะมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวของ fast reaction นะครับจะเป็นการ โอ้ยไม่ได้ผมเนี่ยหายใจไม่ทันนะครับ ตัวของ fast reaction นะจะเป็นการลด cooldown นะครับ แต่ว่าก็จะลดตัวของระยะเวลาที่อยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับตัวของบาจิระนะครับบาจิระเนี่ยนะครับ skill Nutmeg เนี่ยไอ skill เลี้ยงบอลผ่านเนี่ยนะครับก็คือ จะ stun นานขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของ Steal นะครับของไอบาจิระนะครับจะเป็นการเพิ่ม speed นะครับจะมีการเพิ่ม speed ในการพุ่งของ skill Steal นะ นะครับต่อไปนะครับตัวของนางินะครับมีการปรับด้วยนะครับ skill dash นะครับจะถูกเพิ่มระยะในการ dash นะครับ แล้วก็ ดีอ๋อโอเคนะครับก็คือลด cooldown นิดหน่อยด้วยนะครับ แล้วก็ skill ตัวของ Trap นั่นเองนะครับก็โดน nerf ไอไม่ใช่ nerf ลด cooldown นิดหน่อยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะที่คนคาดหวังกันมากนะครับอย่างไอคูนะครับไอคูเนี่ยนะครับปัจจุบันนะครับมีการปรับในเรื่องของอันนี้ดีมากๆนะครับก็คือ all move now can เอาง่ายๆก็คือแบบว่าปกติไอคูใช่ไหมเราสามารถใช้ได้แค่ครึ่ง field ฝั่งเรานะแต่ณปัจจุบันเนี่ยสามารถใช้ได้ 3 ใน 4 ของสนามนะ ซึ่งมันก็คือ ครึ่งสนามบวกกับอีกครึ่งสนามของฝั่งศัตรูอีกทีหนึ่งนั่นแหละนะครับเอาง่ายๆก็คือ3ใน4ของ map นั่นแหละนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับตัวของ Force Defense นะครับก็คือสามารถมี 2 ชาร์จได้ใน Awakening Oh my god อันนี้ดีนะอันนี้ดีมากนะก็คือเวลาที่เรากด Awakening ใช่ป่ะเราสามารถเก็บสกิลตัว Force Defense ได้นะครับ2ครั้งเลยนะครับอุ้ย มันจะเป็นการกลับมาของไอคูหรือเปล่านะครับแต่ว่า <laughs> ถ้าระยะมันยังสั้นอยู่ผมว่ามันก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละนะครับ ต่อไปนะสกิลตัวชาร์จนะครับเขาบอกว่า hitbox ใหญ่ขึ้น ต่อไปนะครับตัวของดอนโลเรนโซนั่นเองนะครับดอนโลเรนโซนะครับจะมีการปรับในตัวของ Golden Defense นะครับคือ ใน patch เก่าเนี่ยนะครับเราสามารถชนลูกยิงที่เป็น iframe ได้เลยนะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องให้มันผ่านไปศูนย์คือสมมติศัตรูยิงลูกออกมาใช่ปะศัตรูต้องยิงผ่านไป 0.35 วินาทีก่อนที่ แบบว่าเราถึงจะใช้ Golden Defense ในการป้องกันลูกยิงนั้นได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปกันก่อน 0.35 เนี่ยนะครับ ก็จะกันไม่ได้ นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ ก็คือ remove การตัดลูกนะครับ ก็คือเราไม่สามารถเอา Golden Defense ไปชนใส่คนที่ครองบอลหรืออะไรแบบนั้นได้แล้ว นะครับ เรียบร้อยนะครับ โดนมิโลคุกไปเรียบร้อยนะครับ ตัวของ Golden Defense เรานะครับโกงมาได้ patch หนึ่งนะแต่ก็ยังโกงเหมือนเดิมนะครับ ยังถือว่าเป็นสกิลที่ดีเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับตัวของ Zombie Dribble นะครับ จะมีการ Fix End Lag นะครับ ก็คือการ Fix End Lag นะครับ ก็คือทำให้มันนั่นแหละนะครับ มันดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของ End Lag นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะนิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับคือ Zombie Dash นะครับ ก็คือสามารถโอ้อันนี้ถือว่าดีอยู่นะ Zombie Dash นะครับ สามารถใช้ได้ใช้สกิลได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องครองลูกแล้วนั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับตัวของ NEL Isagi นะครับ โดนปรับในตัวของ Lefty Shot นั่นเองนะ เป็นสกิลไอเนี่ยไอตัดลูกของ NEL Isagi นั่นแหละนะครับ เป็นการ เขาเรียกอะไร คือผมไปลองกันมาแล้วล่ะนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ ถ้าเป็น patch เก่าเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถใช้เปล่าๆได้ใช่ไหมนะครับ ก็คือต้องใช้ใส่หน้าศัตรูอะไรเงี้ย แต่ว่า patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันสามารถ ใช้เปล่าๆใส่ล้มมันจะเหมือนท่า steal ของบาจิระเลยนะครับ ก็คือมันจะพุ่งไปนะครับ แล้วไปเตะลูก ซึ่งเราสามารถ พุ่งไปแล้วตัดลูกได้นะครับเอาง่ายๆก็คือ สกิลมันจะไม่ใช่สกิลที่ต้องรอกดระยะประชิดอีกแล้วนะครับ มันสามารถพุ่งไปเตะได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้เดี๋ยวไว้ลง detail พรุ่งนี้แล้วกันนะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างนานแล้วนะ นี่ขนาดผมพูดเร็วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป dash นะครับถูกเพิ่ม ไอระยะมาอีก 25% นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเป็นการปรับคืนมานิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับตัวของโอโตยะนะครับสกิล Ninja Shot นะครับ มีการ buff ในเรื่องของแรงยิงนิดหน่อย นะครับ ต่อไปนะครับตัวของ ซาเอะนะครับ skill ไอ้ดึงคอเสื้อนั่นแหละนะ <laughs> ที่ผมชอบแซวนะนับโดน nerf เลยอ่ะ สุดยอดนะครับ โดน nerf นะครับแล้วต่อไปนะตัวของ Beautiful Shot Oh my god เอ้ย Add Curve นะครับตัวของ Beautiful Shot นะครับ buff ตัวของแรงยิงนะครับ แล้วก็ Add Curve เป็นการ ยิงแบบปั่นโค้งทุกคน Oh my god ในที่สุดนะครับตัวของ Beautiful Shot ของเรานะครับ โดนปรับแล้วนะครับ โอ้โห main ซาเอะยิ้มแป้นนะหลังจากเรารอกันมาอย่างยาวนานนะครับต่อไปนะครับตัวของเรโอนะครับโดนปรับในตัวของ Offensive Mode นะครับไอ้น่าจะเป็นโหมดการป้องกันหรือเปล่า เอาเป็นเอ้ยไม่ Offensive Mode คือโหมดยิงดิเออนะครับ ก็คือเป็นโหมดโจมตีของเลโอนั่นแหละนะครับ มีการปรับในเรื่องของ small power อ๋อก็เป็นแรงยิงนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวของ dribble cooldown นะครับ จะโดนลดระยะเวลา cooldown ของ dribble นะครับ แล้วก็ tap bar อ๋อ ก็คือตัวของลูกยิงเนี่ยนะครับไอ้ tap bar มันจะขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็speed boost นิดหน่อยนะครับโอ้ยเลโอนี่ถือว่าปรับเยอะนะ ในตัวของ offensive mode นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวของคุโรนะนั่นเองนะครับ ก็คือ นะครับ ก็คือตัวของ Planet Hotline สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าหลังจากเราใช้ไปนะครับ ก็คือจะพุ่งตัวไปด้านหน้าของศัตรูแบบเขาเรียกอะไรนะ สมมุติว่าเราอยู่กลางสนามใช่ไหมแล้วเราใช้ Planet Hotline นะครับ ตัวเราจะพุ่งไปด้วยด้านหน้าไปด้วยหลังจากหมด skill อาจจะอยู่กลางสนามของศัตรูอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่โดนปรับนะครับ ตัวของ B Style นั่นเองนะครับ โดนปรับในเรื่องของ ลดนะครับ การ dribble ไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือจะ dribble ได้4ครั้งนะผมไปลองกันมาแล้วนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับการปรับทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีการแจกโค้ดนะครับ2โค้ดนะ เหนื่อยนะครับเพราะว่าผมพูดต่อเนื่องเลยนะ โอเคนะต่อจากนี้นะครับจะมีการแจกโค้ดทั้งหมด2โค้ดนะครับ โค้ดแรกนะครับตัวของ New Hiori นะครับ แล้วก็เครื่องหมายตกใจย้ำนะครับว่าเครื่องหมายตกใจผมจะย้ำทุกคลิปนะเพราะว่ามีคนลืมหลายคลิปแล้วนะครับ ตัวของ New Hiori นะครับเครื่องหมายตกใจด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะได้ตัวของอุ้ยอย่างละ10นะครับ ตัวของ Lucky อย่างละ10เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ3 billion visit นั่นแหละนะครับ ก็คือได้ตัวของอย่างละ5นะครับ ก็รวมเป็นอย่างละ15นะครับ ถือว่าแจกเยอะนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของการปรับเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นเพียงแค่คำพูดไปก่อนละกันนะก็ต้องขออภัยจริงๆนะ คือผมอยากทำให้มันจบในคลิปนี้เหมือนกันนะ แต่ว่านี่ขนาดแค่พูดยังนานขนาดนี้นะ คือถ้าทำทุกแบบ showcase ด้วยนะ มันจะนานมากๆนะ ก็ไว้เป็นพรุ่งนี้แล้วกัน นะครับ น่าจะทำให้นะ ถ้าผมไม่ได้ติดธุระอะไรนะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะมีการพูดติดๆขัดๆไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่ได้อัดคลิปนานนะอย่างที่ผมบอกไปไม่ได้อัดเป็นอาทิตย์เลยนะ นับว่าห่างหายกันไปนานมากนะโอเคนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ